นึกว่าอยู่บ้านหิมะใน Dream World อะไรอย่างงี้ เป็นแบบหิมะจริงๆหรือเปล่าไม่รู้
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ฟองก็มาอยู่ที่ Innsbruck ประเทศออสเตรียแล้วนะคะ
นี่คือ EP ที่ 4 ของเรานะคะ กับทริป Europe solo ของ La Vie en Road
ตอนนี้ฟองก็นั่งอยู่บนรถ Hop on Hop off Bus นะคะ ซึ่งเป็นรถบัสที่วิ่งผ่านตามสถานที่ท่องเที่ยวหลักๆของ Innsbruck หมดเลย เราสามารถขึ้นและลงป้ายไหนก็ได้นะคะ แค่เช็คตารางเวลาจากในเว็บไซต์ และถ้าเรามีบัตรท่องเที่ยว Innsbruck Card เนี่ย ก็สามารถขึ้นรถบัสนี้ได้แบบไม่จำกัดตามช่วงเวลาของบัตรเลยค่ะ รวมทั้งใช้เข้าสถานที่ท่องเที่ยวได้อีกหลายแห่งเลย มาดูกันดีกว่าว่าวันนี้ฟองจะนั่งรถบัสคันนี้ไปเที่ยวไหนบ้างค่ะ
ข้างหน้าเรานี่เป็นภูเขา เขาเรียกว่า Innsbruck Summit คือเป็นยอดเขาสูงสุดนะคะ ของเมือง Innsbruck นะคะ ตอนเนี้ยก็กำลังจะเดินไปข้างหน้าเพื่อไปขึ้น cable car นะคะ ส่วนด้านหน้าตอนนี้ก็คือ Land Theater นะคะ ให้ดู โอ้วันนี้แดดเปรี้ยงมากนะคะทุกคน แต่คิดว่าขึ้นไปข้างบนภูเขาก็เห็นหิมะอยู่นิดนึงนะ น่าจะเย็นนะคะ
และนี่ก็คือสถานีที่เรามาขึ้นรถไฟเพื่อไปต่อเคเบิลไปยังยอดเขา Norkette นะคะ ใครมีบัตรท่องเที่ยว Innsbruck Card อยู่แล้วเนี่ยไม่ต้องไปติดต่อเคาน์เตอร์ตั๋วเลยนะ สามารถใช้บัตรนี้สแกนผ่านเข้าไปได้เลยนะคะ คนที่มาที่เนี่ยเขามักจะมา hiking กันเนาะ หรือไม่ก็มาชมวิวที่มองเห็นเมือง Innsbruck ทั้งเมืองเลย สวยมากๆเลยค่ะ เคเบิลเนี่ยก็จะไปแวะจอดตามสถานีต่างๆ ตามระดับความสูงนะคะ บางชั้นมีสวนสัตว์ด้วย บางชั้นเป็นร้านอาหาร แต่ว่าแนะนำว่าถ้ามีโอกาสได้มานะคะ ก็อยากให้ลองขึ้นไปบนชั้นที่สูงที่สุดกัน นั่นก็คือสถานีฮาเฟเล่คาชปิเซ่นะคะ จะได้มาสัมผัสอากาศบริสุทธิ์ แล้วก็รู้สึกถึงความยิ่งใหญ่ของธรรมชาติจริงๆค่ะ หลังจากทัวร์ปราสาทและ museum เสร็จนะคะ ฟองก็นั่งรถไปโรงงาน Swarovski ที่เมืองวัตเตนส์ซึ่งอยู่ห่างจาก Innsbruck ไปประมาณ 30 นาทีเท่านั้นเองค่ะ เมืองนี้เป็นที่ก่อตั้งโรงงานผลิตคริสตัลของ Swarovski ตั้งแต่ปี 1895 เลยทีเดียวนะคะ ส่วน museum แห่งนี้เขาเปิดต้อนรับนักท่องเที่ยวตั้งแต่ปี 1995 ในโอกาสฉลองครบรอบ 100 ปีของแบรนด์ค่ะ
โอ๊ย หิมะตกใส่หัว นี่ทุกคนคะฟองก็อยู่ใน โรงงาน Swarovski นะคะ แล้วที่นี่ก็เป็นแบบ Exhibition ส่วนตรงนี้ที่ยืนอยู่นะคะ ก็เป็น Chamber ที่ 2 Winter หิมะต่างๆ นี่นึกว่าอยู่บ้านหิมะใน Dream World อะไรอย่างนี้ หัวเปิดหิมะเลยอันนี้เย็นมากนะคะ สังเกตว่าพูดที่คือควันแบบออกปากแล้วเห็นไหม เด็กจะชอบมากเลยค่ะห้องนี้ ขอลองแตะดูได้ไหม เป็นแบบหิมะจริง ๆ หรือเปล่าไม่รู้ โอเค เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ
สถานที่แห่งนี้มีชื่อว่า Crystal Welten แปลว่า Crystal World หรือโลกแห่งคริสตัลของ Swarovski นั่นเองนะคะ ออกแบบโดยศิลปินหลากสื่ออย่างองเดรเฮลเลอร์ ด้านในก็จะแบ่งออกเป็นห้องๆ เพื่อบอกเล่าเรื่องราวของคริสตัล Swarovski ในธีมที่แตกต่างกันออกไป อย่างห้องนี้ที่ฟองชอบมาก ๆ เลยค่ะ คือ The Art of Performance นะคะ เขาก็จะจัดแสดงว่าเคยมีการนำคริสตัล Swarovski เนี่ยไปทำเสื้อผ้าเวที backdrop หรือว่า prop ให้กับศิลปินและการแสดงระดับโลกอะไรบ้างนะคะ
เขามี best place for a selfie ไว้ให้ด้วยให้เรายืนเนาะ ซึ่งก็จะมี background เป็นอันนี้นะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีไฟแบบส่องเข้ามาที่หน้าเรา
และถ้าใครได้มาเที่ยวที่นี่แล้วต้องอย่าลืมแวะมาที่ร้านอาหารภายในสวนของ Swarovski ด้วยนะ เพราะว่าบรรยากาศดีมากๆ แถมอาหารก็อร่อยด้วยค่ะ ฟองแวะมาทานอาหารเย็นที่นี่ก่อนจะไปชมคอนเสิร์ต ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของ Music Festival ที่จัดขึ้นในช่วงฤดูใบไม้ผลิและฤดูร้อนของทุกปีค่ะ
แต่ถ้าใครอยากสัมผัสวัฒนธรรมดั้งเดิมของแคว้นทิโรลนะคะ แนะนำให้มาชม Tyrolean Evening Show โดย Gandalf Family ค่ะ ซึ่งสถานที่แสดงเขาก็จะอยู่ในตัวเมือง Innsbruck เลยนะคะ เสิร์ฟอาหารพื้นเมืองแล้วก็เครื่องดื่มไปด้วยในระหว่างชมการแสดง เราจะได้เห็นการแต่งกายแบบคนพื้นเมือง การเต้น folk dance แล้วก็การบรรเลงดนตรีฟังสบายแบบที่ชาวทิโรลเขาเอาไว้ร้องเล่นกันหลังจากเลิกงานในฟาร์มเมื่อสมัยก่อนนะคะ และตอนจบการแสดงนะคะ น่ารักมากเลย เขามีการเล่นเพลงให้ผู้ชมแต่ละประเทศเป็นการขอบคุณ รวมถึงผู้ชมชาวไทยคนเดียวในโชว์วันนั้นด้วยค่ะ